แกดูยัง AI มันเล่นใหญ่อีกแล้วนะ รอบนี้ไม่ธรรมดา เพราะมันจับพี่ตูนบอดี้สแลมกลายเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก ฉันนี่กรี๊ดแตก นึกว่าดูผิดช่อง ตอนแรกก็ขำๆมานะ คิดว่าเออ AI มันก็บ้าบ้าบอบอๆแต่พอดูไปดูมาเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วไง คือหน้าพี่ตูนอะเข้าใจปะว่ามันคือพี่ตูน แต่ผมยาวสลวย ชุดฟรุ้งฟริ้ง คือแบบมันใช่เหรอวะ เพื่อนฉันถึงกับแซว นี่มันซินเดอเรลล่าเวอร์ชั่นวิ่งมาราธอนเหรอ แล้วที่พีคกว่าคือคอมเมนต์ใต้คลิปอะเดือด บางคนก็ขำ บางคนก็บอกไม่ให้เกียรติพี่ตูน บางคนหนักกว่านั้นคือด่า AI ว่าทำลายภาพจำ แล้วประเด็นคือต้นทางคลิปอะไม่ได้ให้เครดิตอะไรพี่ตูนเลยจ้า มีแต่เพลงดิสนีย์คลอเบาๆ กับภาพ AI ที่บิดเบือนความเป็นพี่ตูนไปหมด ฉันว่าเรื่องนี้มันสอนให้รู้อะไรหลายอย่างเลยนะ หนึ่ง คือ AI มันก็แค่เครื่องมือ คนใช้ต้องมีสติ สอง คือก่อนจะแชร์อะไร ต้องคิดให้ดีๆ ว่ามันกระทบคนอื่นไหม สาม คือถึงพี่ตูนจะวิ่งเก่งแค่ไหน ก็ไม่น่าจะอยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อะนะ สรุปคือเรื่องนี้โป๊ะแตกดราม่าบังเกิด จบ